สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้จะพามาเปิดกล่องสุ่มของ Pop Mart อีกแล้วนะ กล่องนี้ก็จะเป็นงานจาก Pop Mart ร่วมกับ momiji เหมือนเดิมนะ แต่จะเป็นซีรีส์ของ Circus ก็คือธีมสวนสนุกจ้ะ ในกล่องก็จะมี 12 ตัวเหมือนเดิม แล้วก็จะมีตัว secret ให้เราลุ้นกันนะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องแล้วก็เปิดไปพร้อมๆกันเลยนะ พอเปิดกล่องมาก็จะมีกล่องเล็กๆอยู่ข้างในเนี่ย 12 กล่องด้วยกันนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดที่กล่องแรกกันก่อนเลย ที่ข้างกล่องเขาก็จะบอกว่า 12 ตัวที่เราจะได้เนี่ยเป็นแบบนี้นะ แล้วก็มีให้ลุ้นตัว Secret จ้ะ มาเปิดกล่องแรกกันว่าเราจะได้น้องตัวไหน นี่มีเหมือนเป็นฐานให้น้องตุ๊กตาวางด้วยนะ นี่ตัวแรกได้น้องนี้เลย เป็นน้องช้างนะ เล่นลูกบอลอยู่ หลับตาด้วย น้องมีสีพาสเทลอะ ออกสีเขียวนะ แล้วก็ลูกบอลนะหลากสีน่ารักมากๆเลยจ้ะ อันนี้จะเป็นฐานที่เขาให้มาไว้ตั้งน้องๆนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการ์ดที่เขาจะให้มาไว้ในทุกๆกล่องนะ จะบอกชื่อน้องตุ๊กตาไว้ด้วยนะจ๊ะ แล้วด้านหลังก็จะบอกว่าน้องน่ะชอบอะไรต่างๆ ก็อ่านได้ตามนี้เลยจ้ะ กล่องที่2นะ เรามาเปิดกันเลย ได้น้องตัวนี้นะ เป็นน้องที่อยู่บนปกกล่องนั่นเอง แล้วก็ถ้าดูจากในการ์ดเนี่ย เหมือนน้องจะมีห่วงไฟไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูในถุง นี่เขาให้อุปกรณ์เสริมมาติดด้วยนะ เดี๋ยวเราก็เอาไปติดที่แขนน้องเลย ไปต่อกันที่กล่องที่3เลยนะ นี่ได้น้องคนนี้นะ ข้างบนเป็นหมวกเหมือนคอปเตอร์ไม้ไผ่เลย ผมน้องเป็นสีออกม่วงนะ แล้วก็ใส่แว่นเป็นรูปหัวใจด้วย ใส่ชุดเอี๊ยมน่ารักมากเลย ดูจากในการ์ดเหมือนจะมีถือลูกโป่งไว้ด้วยนะ ในถุงก็มีลูกโป่งไว้ให้ด้วย เดี๋ยวเราแกะแล้วก็ติดไว้กับมือน้องเลยนะ ตัวลูกโป่งคือน่ารักมากเลยอ่ะ มีเป็นรูปหน้าด้วย กล่องที่ 4 แล้วนะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย ได้น้องตัวนี้นะ น่ารักมาก เขาทำสีน่ารักอะ ผมแบ่งเป็นหลายสีเลยนะ นี่แล้วก็มีถือเป็นไอติมไว้ด้วยนะ ใส่ชุดกระโปรง ต่อกันที่กล่องที่ 5 เลยนะ ได้น้องตัวนี้นะ ใส่หมวกเหมือนเป็นเต็นท์โรงละครสัตว์อ่ะ แล้วก็ใส่แว่นเป็นรูปสี่เหลี่ยม หลับตายิ้มชู2นิ้วด้วยนะคะ กล่องที่ 6 แล้วจ้า ครึ่งทางแล้วนะ ได้น้องตัวนี้นะ เหมือนเล่นดนตรีอยู่อะ แล้วก็ผมเป็นออกสีแดงๆนะ หลับตา แล้วก็มีตรงแก้มมีเหมือนเป็นรูปดาวอยู่ด้วยค่ะ น่ารัก ต่อไปกล่องที่ 7 จ้ะ นี่ได้น้องตัวนี้นะ ผมสีม่วงนะ ใส่เสื้อลายขาวดำแล้วก็มีสติกเกอร์รูปดาวติดอยู่ที่แขนด้วยนะ ดูจากการ์ดแล้วมีอุปกรณ์มาให้ด้วยนะ เป็นอุปกรณ์ที่เขาให้มาเหมือนเป็นเวทยกน้ำหนักนะ เดี๋ยวติดไปที่ตัวน้องเลยนะ มาต่อที่กล่องถัดไปกล่องที่ 8 เลยจ้า ได้น้องตัวนี้น่ารักมากเลย ใส่ชุดเป็นสิงโตนะ นี่เป็นหัวสิงโตเลยหลับตาอยู่ กล่องที่ 9 ค่ะ น้องคนนี้น่ารักอีกแล้ว ถือเป็นตุ๊กตากระต่ายไว้ด้วยนะ ใส่แว่นกลมๆสีส้ม ผมสีน้ำเงินนะ ใส่หมวกน้อยๆไว้ข้างบนด้วยจ้ะ แขนข้างขวามีถืออุปกรณ์ไว้ด้วยนะ เป็นไม้มายากลค่ะ ไปต่อที่กล่องที่ 10 นะ ได้น้องคนนี้น่ารักมากเลย ผมสีชมพูพาสเทลนะ แล้วก็ที่แก้มเหมือนเป็นรูปหัวใจใส่หมวก แล้วก็หน้าตาเนี่ยเขียนเป็นคล้ายๆกับตัวตลกนะ แต่ก็ทำออกมาน่ารักมากๆเลยค่ะ กล่องที่ 11 นะ กล่องรองสุดท้ายแล้วค่ะ ได้น้องคนนี้นะ ใส่เป็นชุดหมีหลับตาอยู่ ข้างบนเป็นหมวก ข้างล่างเป็นกระโปรงชุดสวนสนุกอะ ทำสีหมวกกับสีกระโปรงเข้ากันมากเลยนะ กล่องสุดท้ายกล่องที่ 12 แล้วจ้ะ มาลุ้นกันว่าจะได้ตัว Secret ไหม ได้น้องตัวนี้นะ ตัวสุดท้ายน้องไม่ใช่ตัว Secret แหละ แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะน้องน่ารักมากเลยค่ะ หลับตาแล้วก็มีแก้มสีชมพูนะ แล้วก็กระโปรงออกสีพาสเทล มีหมวกน้อยๆข้างบนด้วยค่ะ มีถืออุปกรณ์เครื่องเล่นมายากลไว้ด้วยนะ เป็นเหมือนไม้แล้วก็ข้างบนเป็นจานหมุนนะ สรุปเปิดกล่องสุ่มครบ 12 ตัวแล้วนะ ก็คือไม่ได้ secret ค่ะ แต่ว่าน้องๆในเซตนี้ที่เปิดออกมาทุกตัวก็น่ารักหมดเลยนะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบกล่องสุ่มจาก Pop Mart นะ ก็เขามีทำไว้หลายลายเลย นอกจาก momiji แล้วเนี่ยก็มีอย่างเช่นของ Snoopy เขาก็ทำนะ หรือว่า Harry Potter หรือว่าเซตของเจ้าหญิงดิสนีย์เขาก็ทำออกมาเป็นกล่องสุ่ม เพื่อนๆสนใจก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลยจ้ะ จะซื้อเป็นยกกล่องบล็อกหรือว่าซื้อแบบกล่องเดี่ยวเพื่อลุ้นตัว secret ก็ได้เหมือนกันจ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมกันนะ ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมารีวิวหรือว่า unbox ให้ดูอีกเนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ขอบคุณจ้า สวัสดีค่ะ